มีทำเลเท่ากับมีเงิน เปลี่ยนจากหน้าร้าน หน้าบ้านหรือบ้านเช่า ให้สร้างรายได้แบบไม่ต้องเฝ้า ที่มีพื้นที่ว่าง บ้านเช่า หรืออยู่ในชุมชน แบบนี้เหมาะมากกับธุรกิจเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญค่ะ เพราะลงทุนแค่ครั้งเดียวสามารถสร้างเงินได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลูกค้าสามารถบริการตัวเองไม่ต้องเฝ้า มีเพียงแค่หนึ่งเครื่องก็สามารถทำเงินได้แล้วค่ะ เติบโตได้เรื่อยๆ ตามยอดที่มี จากรายได้คงที่เดือนละ สามพัน สู่รายได้รายวันแบบไม่มีวันหยุด ลูกค้าคนเก่งท่านนี้เคยปล่อยบ้านเช่าเดือนละ สามพัน เป็นรายได้คงที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่วันนี้ตัดสินใจเปลี่ยนพื้นที่เดิมให้เป็นร้านสะดวกซัก แค่เปลี่ยนมุมคิดรายได้ก็เปลี่ยน ตอนนี้รายได้เข้าทุกวัน วันละหลายร้อยถึงหลักพัน ทำเงินได้มากกว่าค่าเช่าเดือนละ สามพัน หลายเท่าค่ะ
เคล็ดลับคนเริ่มต้นธุรกิจ เริ่มแค่หนึ่งเครื่องลองตลาดก่อน รายได้เข้าทุกวัน แล้วค่อยๆเพิ่มจำนวนเครื่องค่ะ บางคนมีแค่ร้านเล็กๆ แต่ตอนนี้มีสิบเครื่องแล้ว รายได้หลักหมื่นต่อเดือนค่ะ ปรึกษาฟรีก่อนลงทุน มีทีมงานติดตั้งถึงบ้าน เครื่องคุณภาพสูง บริการหลังการขายครบค่ะ คุณพร้อมเริ่มต้นไหม เปลี่ยนพื้นที่ว่างให้เป็นรายได้ประจำแบบไม่ต้องเหนื่อย